สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาส Core Smash กับผมโค้ชโจนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาออกกำลังกายในรูปแบบของ Bodyweight กันนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะโฟกัสในส่วนของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องลำตัวด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังก็คือรอบลำตัวทั้งหมดนะครับผม หลักการเล่นวันนี้ครับเราจะเล่นแบบ circuit ครับ มีทั้งหมด ห้า ท่าออกกำลังกายด้วยกันครับ หนึ่งท่าเราจะใช้เวลาเล่นทั้งหมด สี่สิบ วินาที พักระหว่างท่า ยี่สิบ วินาทีครับ ทำต่อเนื่องกัน ห้า ท่านับเป็น หนึ่ง เซตนะครับ เราจะทำซ้ำทั้งหมด สาม เซต โอเคนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่ม warm up กันเลยครับผม ท่าแรกครับผม ผมจะให้ทุกคนกางขากว้างเท่าช่วงไหล่ครับ วางมือกดสะโพกแอน เงยหน้ายืน ยืดขึ้นไปแล้วดึงกลับขึ้นมาแบบนี้ครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับผม ยี่สิบ วินาทีกับการ warm up ต่อหนึ่งท่านะครับผมยืด relax สบายๆ แล้วขึ้นยืนกลับมาฮะ Activate แกนกลางลำตัวครับ ใช้ลำตัวทั้งหมดนะฮะ ไปเรื่อยๆ สาม สอง หนึ่ง โอเค ทุกคนจะคุกเข่าลงกับพื้นครับผมวางมือลงนะครับ เหยียดแขนขวาขาซ้ายตึงแล้วดึงเข่าชิดศอกแบบนี้เรียกว่าท่า bird dog ทำทีละข้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับผม แขนขวาขาซ้ายดึงเข้าชิด แล้วเหยียดออกครับ balance ตัว เป็นการ activate core muscle นะฮะ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ให้พร้อมที่จะใช้งานนะฮะ ยืดออกแล้วดึงกลับ สาม สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปเปลี่ยนฝั่งครับ ยืดแขนซ้ายขาขวา ดึงชิด balance ตัวแล้วยืดออก โอเคนะ สาม สอง หนึ่ง ไป ยืดขึ้นครับ แล้วดึงเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ เหยียดแขนให้สุด เหยียดขาให้สุด balance ตัวให้อยู่ครับ ไป เก่งไว้ สาม สอง หนึ่ง โอเค และท่า warm up ท่าสุดท้ายครับผม ให้ทุกคนทำ hand plank นะฮะ และทำ slow mountain climber ครับ activate แกนกลางลำตัวทั้งหมด ช้าๆ โอเคนะ สอง หนึ่ง go ไป ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆทำช้าๆนะฮะ ไม่ต้องรีบ เน้นโฟกัสให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวได้ใช้งาน พร้อมที่จะออกกำลังกายอย่างหนัก ใน circuit ของเรานะฮะ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก สามสิบ วินาทีครับ โอเคครับ ต่อไปนะฮะ เราจะมาเข้า workout ของเรานะครับ circuit ห้าท่าครับ ท่าแรกนะครับ เรียกว่าท่า crunch ทุกคนจะนอนหงาย ชันเข่า เก้าสิบ องศา มือประสานไว้ที่หน้าอกนะครับผม ยกตัวขึ้นมาเล็กน้อย แล้วนอนลงไปเหมือนเดิม แบบนี้ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงบนเป็นหลัก โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว ห้า วินาทีครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ยืดตัวขึ้นแล้วนอนลง ไปเรื่อยๆครับ สี่สิบ วินาทีนะฮะ โฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงบนเป็นหลักนะครับผม เกร็งตัว แล้วยืดขึ้นมา แบบนี้ ไปเรื่อยๆครับ กล้ามเนื้อท้องช่วงบนจะรู้สึกได้ใช้งานนะฮะ เริ่มตึงกันแล้วใช่ไหม มา ครึ่งทางครับผม โอเคนะ ยกตัวขึ้นมานอน ฮึบ ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆ อย่างช้าๆนะฮะ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก ยี่สิบ วินาทีครับผม เราจะ workout แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าต่อไปครับผม เมื่อกี้เราใช้ท้องช่วงบน ต่อไปเราจะใช้หน้าท้องช่วงล่างนะครับ สมาชิกทุกคนจะนอนหงายนะครับ มือช้อนใต้สะโพกเหยียดขาตึง ยกขาขึ้นลงครับ เรียกว่า leg raise แบบนี้ท้องช่วงล่าง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว สอง หนึ่ง go ไป เก่งค้างไว้ครับ ยกขึ้นลงแบบนี้นะฮะ แล้วทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ สามสิบ วินาที โอเคนะ ลงเกือบติดแล้วยกขึ้นมาใหม่ แบบนี้ ยี่สิบ วินาทีครับ เก่งท้องไว้ ยังไหวกันนะ สิบ วินาทีครับ ท้องช่วงล่างได้ใช้งานนะฮะทุกคน สาม สอง หนึ่ง โอเค เยี่ยมมากครับ ต่อไปครับผม เราจะคว่ำตัวกันบ้างนะฮะ ใช้ core muscle โดยรอบทั้งหมด เรียกว่าท่า plank แล้วก็ side mountain climber ครับ วางศอกลง แทงเข่าขวาซ้ายสลับกัน แบบนี้ล็อกตัวให้นิ่ง โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม สี่สิบ วินาทีครับ ช้าๆ ไปเรื่อยๆครับ ดึงเข่าเข้าด้านข้าง ยกเข่าให้สูงที่สุด ให้ใกล้ข้อศอกที่สุดนะฮะ เก่งตัวไว้ ไปเรื่อยๆครับ อีก ยี่สิบ วินาที มา ยังไหวกันนะครับ นี่ท่าที่สามของเรา มา ค่อยๆ ยกขึ้นมานะฮะ สาม สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปครับ เรียกว่าท่า V-sit ครับ ทุกคนจะนอนหงายนะครับผมมือไว้ที่ศีรษะ แล้วยกขึ้นมาแตะข้อเท้า แล้วนอนลงไปเหมือนเดิม แบบนี้ โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วครับ เตรียมตัว สอง หนึ่ง ไปเริ่มครับผม มือแตะที่ส้นเท้าแล้วนอนลงไปเหมือนเดิมครับ ทำซ้ำ ไปเรื่อยๆ โอเคนะ กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเริ่มใช้งานครับ เริ่มตึงนะฮะ ไปไป เหยียดขาลง แล้วดึงขึ้นมา ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ เน้นโฟกัส control ให้กล้ามเนื้อได้ใช้งาน อย่างช้าๆ ออกแรงต่อความเมื่อยล้าครับผม มา สาม สอง หนึ่ง โอเค เป็นไงบ้างครับ อีกหนึ่งท่านะครับผมสำหรับ circuit นี้ และท่าสุดท้ายเรียกว่า Russian twist ครับ เราจะใช้หน้าท้องด้านข้าง นะครับ ให้ทุกคนยกขาขึ้นบิดลำตัวซ้ายขวา ในกรณีที่ไม่ไหว วางส้นเท้าลง เอียงและบิดลำตัวซ้ายขวา โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับเริ่ม สี่สิบ วินาที บิดลำตัวซ้ายขวาไปเรื่อยๆแบบนี้ นะฮะ ในกรณีที่ไม่ไหว วางเข่าลง วางส้นเท้าลง แล้วเอียงตัวไปด้านหลัง หมุนแบบนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆ เอาให้ถึง สี่สิบ วินาที ถ้าไหว ยกขาขึ้นมาครับ ไปฮะ เก่งค้างไว้ สิบห้า วินาที มา สิบ วินาทีครับ ไปเรื่อยๆนะ สาม สอง หนึ่ง โอเค โอเคครับผม เราจะพักกันประมาณหนึ่งนาทีนะครับผม แล้วเราจะกลับเข้า workout ใหม่เหมือนเดิมนะครับผม ห้าท่าทุกคนจำได้ไหม เราจะเริ่มที่ท่า crunch โอเคนะ แต่ตอนนี้ผมจะให้ทุกคนพักกันก่อนนะครับผม พัก relax กล้ามเนื้อหน้าท้อง ช่วงรอบๆลำตัวที่เราใช้งานกันนะครับผม อีก สามสิบ วินาทีครับ เป็นไงบ้างฮะ จบรอบแรกไป ยังสบายๆกันอยู่ใช่ไหมฮะ หลักการของเราวันนี้ครับ ห้าท่านะฮะ แบบ circuit workout สี่สิบ พัก ยี่สิบ วิ รอบที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นครับทุกคน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ เตรียมตัวไปที่ท่า crunch ครับผม นอนชันเข่ามือประสานหน้าอก ยกขึ้นลง สั้นๆ ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงบน เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ยืด แล้วนอนลง โฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงบนเป็นหลักครับทุกคน รอบที่สอง ความเมื่อยล้าสะสมจากรอบแรกจะหนักขึ้น และกัดกินกล้ามเนื้อหน้าท้องให้ล้ามากขึ้นนะครับ ใครที่ไม่ไหวลงไปพักแป๊บหนึ่งได้นะครับ แล้วค่อยขึ้นมาใหม่นะครับทำซ้ำจนครบ สี่สิบ วิแล้วค่อยพักทีเดียวนะครับ โอเคนะ ไปเรื่อยๆครับผม อ่า เริ่มเหนื่อย เริ่มเมื่อยนะฮะ หน้าท้องช่วงบน มีความเกร็ง สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปครับผม leg raise ครับผม เมื่อกี้ท้องช่วงบนต่อไปท้องช่วงล่างครับ ทุกคนจะนอนหงายมือช้อนใต้สะโพกครับเหยียดขาตึงยกเข่าขึ้นลง แบบนี้โอเคนะ ห้าวินาที สอง หนึ่ง go สี่สิบวิ workout ครับ ลงและขึ้นครับ เก่งไว้นะ สบายสบาย ทุกคนบอกไม่สบายเท่าไหร่นะฮะตอนนี้เก่งมาก ถ้าเมื่อยคอมากไปเอาศีรษะวางลงได้นะครับทุกคน แล้วยกขึ้นแบบนี้นะฮะ โฟกัสแค่แมวท้องเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ ถ้าไหวยกขึ้นมาแล้วเกร็งค้างไว้ โอเคไหม ครึ่งทาง ไปเรื่อยๆครับ อีกนิดเดียวทุกคน ไปไปไป สิบวินาที มา สาม สอง หนึ่ง โอเค เยี่ยมมากครับ ท่าต่อไปครับผมท่าที่สาม plank ครับผม แล้วทำ side climber วางศอกลงครับแทงเข่าเข้าด้านข้าง ขวาซ้าย แบบนี้ โอเคไหม เตรียมตัวครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง ไป ยกเข่าเกร็งซ้ายขวาครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ล็อกตัวให้นิ่ง อย่าให้หลังแอนนะครับ เกร็งหลัง เกร็งท้อง เกร็งก้น แล้วดึงเข่าขึ้นมา ไปเรื่อยๆครับ เน้นโฟกัส control นะ โอเคไหม ท่านี้ฮะคือขึ้นทางของคลาสเรานะฮะ ไปไป อดทนไว้ครับ คือกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงนะฮะ มีซิกแพค แต่ต้องคุมอาหารด้วยนะฮะ <laughs> ไป สาม สอง หนึ่ง โอเค นอนหงายครับ ท่าที่สี่ V-sit มือท้ายทอย ยกขึ้น แตะส้นเท้า แล้วทำซ้ำ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป ขึ้นมาแตะส้นเท้า แล้วนอนลง ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบเลยครับทุกคน เน้นโฟกัส control ให้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ได้ใช้งานอย่างช้าๆและต่อเนื่องนะครับผม มันจะทำให้ได้ออกแรงกล้ามเนื้อหน้าท้องมากขึ้น burn แคลอรี่มากขึ้นครับ ไปเรื่อยๆฮะ มา สิบวินาที ไปไปไป นิดเดียว สาม สอง หนึ่ง โอเค และท่าสุดท้ายครับ Russian twist นะ full option ยกขา บิด easy option บิด แบบนี้ ให้เวลาพักสักครู่ครับ โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะฮะ สอง หนึ่ง ไป ยกขาบิดครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ซ้ายขวา สิบวิผ่าน ไปอย่างช้าๆ พอเริ่มไม่ไหวให้วางขาแบบนี้ เอียงตัวมากขึ้น ใช้งานหน้าท้องเหมือนกันนะครับ บิด ตามหัวไหล่ ตามอง ตามมือ ถ้าไหวยกขาขึ้นมา โอเคไหม สิบวินาที ไป สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก หกสิบวินาทีครับผมนะฮะระหว่าง session ครับ เราอาจจะ relax ในการยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบนี้นะฮะ เพื่อให้มันผ่อนคลาย และกลับมาใช้งานซ้ำได้อีกหนึ่งรอบนะฮะ เอาจนหมดแรงนะ เกร็งค้างไว้แบบนี้นะครับผม เพื่อยืดหน้าท้อง มันจะได้มีแรงเล่นต่อได้อีกนะครับผม โอเค เหลืออีกหนึ่งรอบครับทุกคน ยังไหวกันใช่ไหม ตอนนี้ล้าวระบมไปรอบๆหมดแล้วนะฮะ โอเคไหม กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงนะฮะ ปงปงปงฮะ ทุบไปมีตะเหล็ก <laughs> โอเค กลับเข้า workout ของเราครับผม เซตสุดท้าย สิบวินาที set up โดยการทำท่า crunch ครับผม มือแตะที่หน้าอกยกขึ้นแล้วนอนลงเตรียมตัว ห้าวินาที สาม สอง หนึ่ง ไป ยกขึ้น และนอนลง ไปเรื่อยๆครับ เก่งค้างยืด up สบายสบาย ไม่สบายเท่าไหร่นะฮะจังหวะนี้แล้ว แต่เข้าเส้นสุดท้ายแล้วนะฮะ อดทนไปด้วยกันอีกสักครู่หนึ่ง โอเคไหม ครึ่งทาง ไปไปไปเริ่มเหนื่อยเริ่มเมื่อยเริ่มล้านะฮะ มา ขออีกนิดหนึ่งสาม สอง หนึ่ง โอเคพักกันสักครู่ครับผม แล้วกลับมาต่อกับความมันของหน้าท้องกันต่อนะท่าที่สอง leg raise ครับ มือช้อนใต้สะโพกนะฮะ ยกขาขึ้นลง โอเคไหมสองหนึ่ง go นะถ้ารู้สึกเมื่อยมากไปเอาศีรษะวางได้ แต่โฟกัสยังยกขาขึ้นลงอยู่ โอเคไหมเกร็งหน้าท้องอย่าให้หลังแอ่นเกินไป โฟกัสท้องช่วงล่างครับทุกคน ไปเรื่อยๆฮะ ยังไหวกันอยู่นะฮะในรอบนี้ รอบสุดท้ายของเราแล้ว โฟกัสให้มากขึ้น นะจิตใจจดจ่ออยู่กับการออกกำลังกาย อาย ท้องตึงไปหมดแล้วมา ห้าวินาที สาม สอง หนึ่ง โอเค เอาเรื่องแล้วเนี่ย ถ้าท้องติดกันห้าท่าสามรอบนะฮะ <laughs> แต่ก็ยังสู้ต่อนะฮะ ในท่าที่สาม hand plank ดึงเข่า โอเคไหมเตรียมตัว สองหนึ่งไปครับ ไปอย่างช้าๆครับ อดทนต่อความเมื่อยล้าแล้วก้าวข้ามมันไปครับผม ถ้าแรงวันนี้หมดแล้วเอาแรงของวันพรุ่งนี้มาใช้ก่อนนะฮะ <laughs> จะยืมมายังไง เอ้ย ไปเรื่อยๆนะฮะ โฟกัส control ไม่ต้องรีบ เน้นใช้งานให้มากที่สุด เมื่อ นิดเดียว สิบวินาที ไป สาม สอง หนึ่ง โอเค two more อีกสองท่า โอเคไหม มาต่อกัน ในท่า V-sit ครับ นอนหงาย มือแตะที่ศีรษะ ยกขึ้น แตะส้นเท้า โอเคเตรียมตัวทุกคน สอง หนึ่ง ไป สองท่าสุดท้ายแค่ผมกับการ workout core muscle นะฮะ core smash นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าทุบท้องนะฮะ <laughs> แต่ทุบด้วยการออกกำลังกายนะครับผม ไป เพื่อให้ท้องแข็งแรง นะฮะ core muscle นะฮะเป็นศูนย์รวมแรงของร่างกายเรานะครับผม ถ้าฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงนะครับจะส่งผลให้เราออกกำลังกายรูปแบบอื่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม เพราะจุดรวมแรงของร่างกายของเราจะอยู่ที่แกนกลางลำตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นฝึกต่อไป สอง หนึ่งโอเค อ่า สุดท้าย Russian twist ครับ หน้าท้องโดยรอบท่านี้ทรมานผมมากเลยนะทุกคนทรมานเหมือนผมไหม แต่ยังไหวใช่ไหม สู้ไปด้วยกันอีกสี่สิบวินาทีครับเตรียมตัว set up สอง หนึ่งลุย ไป full option ก่อน ไม่ไหวค่อย easy option โอเคไหม มา บิดลำตัวหน้ามองตามมือ ทวิตหัวไหล่ให้เยอะ เพื่อให้บิดแกนกลางลำตัวเยอะขึ้น ใช้งานหน้าท้องด้านข้างมากขึ้น ไม่ไหว easy option เดี๋ยวนะ เหมือนพักกันแป๊บนึง บิด ใช้งาน อีกนิดเดียว จะหมดแล้ว แรงไงใกล้จะหมดแล้ว มา ยกขาขึ้นมา จะหมดแล้ว อ่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค ผ่อนคลายครับ relax เป็นไงบ้าง ตึงมากๆเลยครับทุกคน <laughs> โอเคไหม จบไปแล้วครับผม กับ circuit ของเราห้าท่านะฮะ เน้นใช้งานกล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นหลัก ทรมานหน้าท้องกันไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับยืดกล้ามเนื้อกัน แต่ผมจะให้ทุกคนพักเพื่อ down heart rate ลงมาก่อนนะครับผมแล้วค่อยยืดทีเดียวนะครับ ร่างกายมันจะได้ค่อยๆปรับตัวนะครับผม จะได้ไม่ทำให้เกิดการหน้ามืดหลังออกกำลังกาย หรือวิงเวียนนะครับผมโอเคไหม โอเคมา ถ้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ท่ายืดท่าแรกครับทุกคนจะหันด้านข้างแบบนี้ฮะกางเข่าออกวางมือดึงตัวไปข้างหลังเรียกว่าท่า child pose เราจะยืดกันสิบห้าวินาทีครับผม เริ่มครับไป relax ผ่อนคลายครับผม ให้รู้สึกหลังได้ยืดหลังล่างได้ยืดนะฮะ กดตัวลงให้ต่ำ สาม สอง หนึ่งโอเคครับทุกคนครับยืดตัวแอนไปข้างหน้าเงยหน้ายืดแอนครับ กดสะโพกลงครับผมเงยหน้ามองที่เพดานครับ ท่านี้เราจะยืดหน้าท้องแล้วก็แถวขาหนีบด้านในนะฮะ สาม สอง หนึ่งจิกปลายเท้าครับผมดันตัวไปด้านหลังทำเป็น A-frame ครับ ยืดในส่วนของ ส้นเท้านะครับน่องสะโพกหลังล่างนะครับ โอเคนะ โอเค ต่อไปครับผมให้ทุกคนนอนหงายนะครับผม เหยียดขาดึงเข่าขวาขึ้นมาครับแล้วกอดไว้ที่ หน้าอกของเรานะฮะ มือซ้ายครับผมจับเข่าขวาบิดไปด้านขวาครับผมแล้วหันหน้ามองอีกฝั่งหนึ่งนะ สาม สอง หนึ่งโอเค ยกขาซ้ายขึ้นมาดึงครับกอด เก่งค้างไว้ครับ
สาม สอง หนึ่ง มือขวาจับเข่าซ้ายบิดไปด้านขวาครับหันหน้ามองสวนทางกัน ยืดมุมสะโพกครับผมแล้วก็หลังนะครับ เกร็งค้างไว้สบายสบาย สาม สอง หนึ่งโอเค นั่งเหยียดขาครับผมกระดกปลายเท้าขึ้นแล้วก้มตัวแตะปลายเท้าครับยืดหลังล่างกับต้นขาด้านหลังครับผม ที่เราใช้ workout กันเมื่อกี้นี้นะครับ เกร็งค้างไว้ สอง หนึ่ง โอเค จบไปแล้วครับผมกับคลาส Core Smash นะครับของเราวันนี้นะครับผมแคลอรี่ที่เราใช้วันนี้นะฮะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลแคลอรี่นะครับขึ้นอยู่กับความหนักของทุกคนเลยนะครับผมว่าจะ workout กันได้หนักแค่ไหนนะครับผมโอเคครับผมคลาสสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ